อ๋อฮะ ครับก็อย่างที่บอกไปครับผมไปออดิชั่นมาครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่ไปทำบุญอะไรเกี่ยวหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ
นี่เราสายมูเหรอสายมู
หมายถึงว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจแล้วกันครับ
อ่า
ใช่ก็ไปมูก็ได้ครับนั่นแหละครับก็ผมไปมูมาด้วยแล้วก็มาออดิชั่นครับแล้วก็ได้เข้ามาเล่นครับผมก็ดีใจมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรอเข้ามาดูกันเยอะๆครับ
พอเป็น musical นี่เข้าทางเลยไหมคะเพราะว่าเรื่องของเสียงอะไรของเรานี่มันได้อยู่แล้ว
อุ้ย ผมเพิ่งเคยเล่นเป็นเรื่องแรกด้วยที่เป็นละครเวทีครับคือแต่ก่อนอ่ะผมเคยแค่เป็นแบบเป็นเงาเฉยๆแบบใส่ชุดดำๆครับแต่ว่าครั้งนี้คือได้เล่นแบบจริงจังก็ต้องแบบ ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับต้องรอดู
มีหนักใจอะไรไหมกับละครเวทีสำหรับเรา
อุ้ยมีครับ ด้วยความที่เป็นเรื่องแรกครับแล้วก็ตัวบทของผมด้วยมันค่อนข้างจะมี ความยากอยู่ฮะก็ ผมยังไม่อยาก spoil ครับแต่ต้องรอดูครับ
มาโนดในเวอร์ชั่นหนังเขาไม่ค่อยพูดนะแต่ในเวอร์ชัน musical นี่เขาจะพูดเยอะไหมคะ
ผมว่า
ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด
ผมพูดได้ไหม
พี่บอยพี่ย่าอยู่ข้างๆแบบ
เอาเป็นว่าก็มีความเลิ่กลั่กแบบนี้ครับ ฮะ feel นั้นเลย
อยากถามถึงตัวละครมะนาวที่มันเพิ่มขึ้นมาใหม่พี่บอยมันจะทำให้เส้นเรื่องมันสนุกมากน้อยขนาดไหน
ต้องรอดู